สวัสดีครับ วิดีโอนี้ผมจะมาเขียนคอร์ด A นะครับ คอร์ดในคีย์ A นะครับ ก็ เราก็ผ่านมา หลายคีย์แล้วเหมือนกันครับสองสามคีย์นะครับ ก็หมวดนี้จะอยู่ในเรื่องของทฤษฎีพื้นฐานนะครับสำหรับการเล่นกีตาร์โปร่งนะครับ ก็บางทีมาดูเล่นๆแล้วก็ เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับว่า คอร์ดไหนมันเป็นคอร์ดอะไรนะครับ แต่หลักๆมันก็เริ่มมาจากบันไดเสียง นะครับ ผมเคยทำวิดีโอบันไดเสียงทั้ง sharp ทั้งแฟลตไว้นะครับ ลองย้อนกลับไปดูได้ในใน playlist ที่ช่องนะครับอ่ะมาดูคีย์ A นะคีย์ A ก็ประกอบด้วยโน้ต A B นะครับ C sharp D E นะครับ F sharp G sharp แล้วก็ A คีย์ A ก็จะปรากฏอยู่สาม sharp นะครับเนี่ยนี่คือสเกล A major นะครับก็เป็นคีย์ A เป็นโดยปกติ นะครับ อ่ะถ้าคอร์ดที่หนึ่งก็เป็น A major เฉยๆ คอร์ดสองก็เป็น B minor สามก็ C sharp minor นะครับสี่ก็ D ห้าก็ E หก F sharp minor นะครับเจ็ด G sharp dim คอร์ดที่เจ็ดเป็น dim ตลอดเลย ถ้าเป็นคอร์ดที่มาจากโน้ตสามตัว นะครับ ก็จะเป็นโครงสร้างขนานแบบนี้ไปตลอดนะครับ คอร์ดสุดท้ายก็เป็น A แค่นี้ไม่มีอะไรเลยเนี่ยก็เริ่มคุ้นหูคุ้นตา นะครับคนที่เล่นกีตาร์ก็ ดูก็จะเริ่ม จินตาอ๋อ เริ่มอ๋อออกว่ามันคอร์ดคีย์ A เนี่ยมันมาจากสร้างมาจากนี่นี่เอง นะครับ มันคอร์ดประกอบด้วยโน้ตสามตัวนะครับ เรียกว่า triad chord ก็จะเป็นคอร์ดที่มาจากโน้ต สามตัวนะครับ เขียนด้วยลายมือสวยงามอย่างผมเป็นต้น นะครับ ก็เขียน มันก็จะเป็นอย่างนี้ไปตลอดเลย นะครับ ถ้าคอร์ดที่มาจากโน้ตสี่ตัว ก็จะมีโน้ต สีสันเพิ่มขึ้นมานะครับและโน้ตตัวที่สี่ตัวอันโน้ตลำดับที่สี่ก็จะเป็นตัวที่เจ็ด นะครับเรียกว่า dominant chord นะครับ A นะครับเกิดไปเป็น A major เซเว่นนะครับ แล้วก็ B minor เซเว่น C sharp minor เซเว่นนะครับ D major เซเว่น E เซเว่นนะครับ F sharp minor เซเว่นส่วนนี้ไม่ใช่ G dim เซเว่นไม่มีนะครับ ก็จะกลายไปเป็น G G sharp minor เซเว่น flat ห้า อันนี้เป็นสูตรบังคับ โครงสร้างบังคับเขานะครับ ก็หนึ่งตัวที่หนึ่ง flat สาม flat ห้านะครับ แล้วก็มีตัวที่เจ็ดนะครับ flat เจ็ดนะครับ สุดท้ายก็เป็น A นะครับ major เซเว่นนะครับ นี่ครับ กระจุยกระจายนะครับ เขียนได้สวยงามจริงๆนะครับ เวลาไปเนี่ยเราดูอย่างนี้เราก็กลับไปคิดตามเพลง นี่ครับ เนี่ยครับก็เป็นลักษณะนี้ไป ก็จะเห็นคอร์ดในคีย์ A อย่างเด่นชัด มาเขียนนี่ก็จะได้รู้ที่มาที่ไปนะครับท่านว่างก็ดูไม่ว่างก็ไม่ดูได้นะครับแต่ดูก็จะเห็นคอร์ดว่ามันมาจากไหนใคร งงๆก็ pause วิดีโอไว้ แล้วก็ไปเพ่งทีละคอร์ดอ๋อ นะครับมันเหมือนกับกีตาร์ที่เราเล่นเลยนะครับแต่ไอ้ที่มันซ่อนอยู่คืออันนี้ อันนี้นะครับมันก็มาจากการรวมกลุ่มคอร์ดกันนะครับ ก็เรียก pattern คอร์ดนะครับเนี่ยหนึ่งหกสองห้ากับหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกนี่ไงหนึ่งหก หนึ่งสองสองห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าถ้าหนึ่งหกสองห้าก็เป็น A F sharp minor นะครับ สองก็ B minor ห้าก็ E นะครับเนี่ยหนึ่ง หก สอง ห้านะครับเนี่ยอยากให้มันเป็น คอร์ดที่มาจากโน้ตสี่ตัวหรือเป็น dominant chord ก็นี่ครับ แต่โดยลำดับคอร์ดมันก็เหมือนเดิม เซเว่น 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 นะครับ แค่นี้เองนะครับก็ลองดูลองศึกษากันไปค่อยๆทำความเข้าใจไปนะครับพวกนี้มันบางทีมันไม่อ๋อในวันเดียวนะครับก็ดูไปเรื่อยๆดูแบบเล่นๆแบบเผื่อๆไปนะครับสักวันเนี่ยมันก็อ๋อเองแต่ว่าตอนนี้แค่เราอ๋อว่ามันคือ บันไดเสียง A major อ๋อคอร์ดแบบนี้เราเคยเล่นนี่หว่าในคีย์ A อ๋อคอร์ดแบบนี้ก็เคยเล่นนี่หว่าในคีย์ A แค่นี้ก็เพียงพอแล้วครับไว้เจอกันวิดีโอหน้าครับค่อยๆศึกษาไปขอให้มีความสุขในการเล่นกีตาร์กันนะครับ สวัสดีครับ